หลังจากที่มี AI เกิดขึ้นนะคะ ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเว็บไซต์นอกสายตาที่เราแบบไม่ค่อยได้ส่งภาพกันปัจจุบันนี้อย่าง 123RF เนี่ยเขามีจดหมายมีอีเมลมาแจ้งนะคะ ทุกคนว่าคุณเคยอัปโหลดรูปภาพนะคะ ลงไปในเว็บไซต์แล้วคุณก็ดองงานไว้นะคะ ดองไว้แล้วดองไว้อีกนะคะ เขาจะใช้ระบบ AI ตรวจแบบอัตโนมัติเลยค่ะ ซึ่งภาพที่พวกเราเนี่ยเคยอัปโหลดขึ้นไปเนี่ยใน 123RF เนี่ยแล้วเราไม่ใส่ description แล้วเราไม่ใส่ keyword อะเอาง่ายๆ คืออัพขึ้นไปแล้วก็ทิ้งร้างไว้นะคะ ระบบนะคะเขาจะมี AI ในการที่จะใส่ทั้งชื่อ description แล้วก็ keyword แล้วก็ส่งให้เราเพื่อตรวจแล้วก็รอรีวิวว่ารูปของเราเนี่ยจะผ่านเข้าพอร์ตหรือเปล่า มันมีสัญญาณนะคะทุกคนสัญญาณที่ดีไหมดีเกิดการแข่งขันตั้งแต่มี AI เข้ามาเนี่ยนะคะ หลาย ๆ เว็บไซต์ Stock Agency เนี่ยเขาก็จะเกิดการปรับตัวนั่นเองค่ะ ใครที่มีรูปภาพอยู่นะคะ แล้วค้างอยู่นี้ดองอยู่นี้นะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าเขาก็จะเติมให้เราอัตโนมัติเลย แล้วก็ส่งขายให้เราเลยค่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ใช้ AI ส่งรูป 123RF เนี่ยเขาก็เปิดรับรูป AI ให้เข้าไปฝากวางขายด้วยนะจ๊ะ และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเทคโนโลยีกับการสร้างรายได้สมัยใหม่ กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะจ๊ะ